แมทภีรนีย์ตอบชัดความสัมพันธ์สงกรานต์หลังโพสต์ตัดพ้อส่อแววเลิก กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาหลายคนนั้นจับตามองไม่น้อยเมื่อจู่ๆนางเอกสาวแมทภีรนีย์ก็ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อรัวๆจนถูกชาวโซเชียลพากันสงสัยถึงความสัมพันธ์กับหวานใจทายาทโบนันซ่าอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือไม่เพราะช่วงหลังก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีรูปคู่หวานๆปรากฏให้เห็นแถมก่อนหน้านี้บน อินสตาแกรม Story ของเจ้าตัวก็ยังโพสต์ข้อความชวนให้รู้สึกว่าความรักครั้งนี้กำลังสะดุดโดยล่าสุดสาวแมทก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วโดยได้เล่าว่าต้องเกริ่นก่อนว่าเหมือนหาเรื่องให้ตัวเองคือตัวหนังสือที่เห็นนะคะต้องแยกออกเป็นสองอันมันเหมือนกับเวลาที่เจอคลิปเจอเพลงเจอ quote หรือเจออะไรที่มันตรงใจและเคยประสบพบเจอมาในอดีตแมทก็มักจะหยิบขึ้นมาแชร์อยู่แล้วมันแค่นั้นเองแต่พอมาถึงก้อนที่สองก้อนทำงานก็คือปกติอันนี้แมทต้องเกริ่นด้วยเหมือนกันว่าแมทเป็นแม่ค้าแมทขายสบู่ขายเจลล้างหน้าแมทก็จะขายอยู่แค่ในออนไลน์ไม่ได้มีระบบหน้าบ้านไม่ได้มีระบบแบบที่แมทต้องดูแลพวกไฟน้ำเครื่องอุปกรณ์ต่างๆและทีนี้พอแมทได้มาเจอกับระบบนางก็เปิดให้อะไรอย่างนี้แมทเลยอยากจะเต็มที่กับมันไม่อยากให้ใครมาว่าเราได้ทำอะไรเราก็อยากทำให้ดีแมทก็เลยแบบ jump in ไปเลยจนเพื่อนๆบอกว่าหายไปเลยไม่รับโทรศัพท์และประเด็นของสตอรี่ก้อนนี้ก็คือเราแซวตัวเองว่าเอ้ยแกฉันไม่รับโทรศัพท์เลยนะฉันยุ่งมากฉันต้องแก้นู่นฉันต้องทำนี่ทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่างอะไรแบบนี้เพื่อนก็เลยมาแซวแมทบอกว่าไม่สวยไงก็เหนื่อยหน่อยนะแค่นั้นเลยแต่บังเอิญแมทลืมไปว่าช่วงเช้าหรือบ่ายไม่รู้แมทไปลงโพสต์อันนั้นมันก็เลยดูต่อเนื่องซึ่งสาวแมทก็ยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับสงกรานต์เลยยอมรับว่าทุกวันนี้เจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลงเพราะต่างฝ่ายต่างยุ่งมากๆฝ่ายชายก็มีธุรกิจที่ต้องดูแลตัวแมทเองก็มีร้านที่ต้องดูแลเหมือนกันแมทเลยตั้งใจมากอย่างช่วงแรกๆก็มีส่งแชทมาให้กำลังใจซึ่งแมทก็คิดว่าแมทไม่อยากอยู่เฉยๆทำตัวให้มีประโยชน์รวมไปถึงประเด็นรูปคู่เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสอย่างที่บอกว่าเราทำงานกันเยอะและก็ยังไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนด้วยและที่เห็นภาพแมททำบุญปฏิบัติธรรมบอกว่าเราไปทำใจนั้นเธอก็ได้แก้ข่าวว่าตนเองเป็นคนชอบทำบุญทุกเช้าอยู่แล้วส่วนประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เจ้าตัวยอมรับว่ายังไม่ได้พูดคุยกับฝ่ายชายเนื่องจากว่าต่างคนต่างยุ่งแต่เธอเองก็ยืนยันว่าความรักของเธอในตอนนี้ยังเหมือนเดิมส่วนเรื่องนี้ฝ่ายชายรู้เรื่องหรือไม่สาวแมทก็ตอบว่ายังตอบไม่ได้ขอไปคุยกับฝ่ายชายก่อนแต่ถ้าถามความรู้สึกของเธอก็คือเธอยังเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นเอง